สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พาหลานมาด้วยนะฮะมาสาธิตเรื่องของการ เพิ่มแรงดันน้ำประปา ปกติเราจะต้องใช้ เครื่องปั๊มเพื่อให้น้ำแรงขึ้น แต่วันนี้จะลองใช้ ขวดน้ำอัดลมเพื่อเพิ่มแรงดันดูนะครับว่าจะทำได้หรือไม่ มาดูนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง บาร์เบอร์สาธิตนะครับ จะมีขวดน้ำอัดลมท่อ PVC ตัวที่เป็น3ทาง มาขัดดัดทรายแล้วก็ ใส่เข้าไปในขวดให้ พอดี โดยมี น้ำยาประสานหรือกาวเชื่อมท่อ PVC ประกอบเข้าด้วยกัน เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าผลงานที่เราทำไว้มันจะได้ผลอย่างไร ท่อกับขวดน้ำอัดลม ว่าจะเกิดแรงดันจริงหรือไม่ไปดูกันนะครับ เราจะนำอุปกรณ์มาต่อผ่านวาล์วน้ำเพื่อให้บังคับน้ำเข้าออก อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อท่อ ก๊อกน้ำ ที่ผ่านจากท่อธรรมดา เรามาทดสอบเปิดน้ำกันนะครับ นี่คือแรงดันของน้ำปกติ ทีนี้ลองมาเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเกิด เราจะต่อน้ำซึ่งผ่านตัวอุปกรณ์ที่เราทำไว้ โดยการเปิดวาล์วน้ำแรงดันของน้ำก็จะเข้าไปในขวดน้ำในขวดน้ำก็จะมีอากาศคอยอัด นะครับ หลังจากที่เราเปิดใช้น้ำ ดูนะครับว่าแรงดันจะเป็นอย่างไร พุ่งออกมา มากกว่าเก่า อย่างเห็นได้ชัดเจน นะครับ อันนี้คือแรงดันเกิดจาก การที่เรา เอาขวดน้ำอัดลม มาใส่ในท่อ PVC สามารถฉีดต้นไม้ อันนี้คือท่อน้ำธรรมดาไม่มีแรงดัน มากเท่าไหร่ แต่พอผ่านอุปกรณ์ที่เราทำไว้เห็นไหมครับ สามารถพุ่งได้ไกล และ สามารถรดน้ำต้นไม้ ฉีดขึ้นใน ที่สูงได้ อย่างสบายๆ ลองไปทำกันดูนะครับ อุปกรณ์ก็ง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆ ดังในวิดีโอที่ ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ไม่ยากทำได้ด้วยตัวเราเอง ลองดูกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ DIY by Kroonick